สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับจากแอปหาเงินฟรีถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 700 บาทนะครับผมนะก็น่าสำหรับคนที่สนใจหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับสามารถที่จะทำตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับยังไม่เคยโหลดแอปนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งโหลดตามนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างรายได้ แล้วก็วิธีการหาเงินกันนะครับ ว่ามันหาเงินกันยังไง แล้วก็เหมาะกับเราหรือเปล่านะครับถ้าหากว่ามันไม่เหมาะก็เราจะได้ไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สำหรับแอปที่เราจะมาอัปเดตในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า CoinTube นะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการหาเงินด้วยการสะสมเหรียญนะครับแล้วก็นำเหรียญที่เราได้รับมาจากการที่เราดูวิดีโอ แล้วก็ทำภารกิจภายในแอปพลิเคชันนะครับ นำมาแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับผมนะก็โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเรานะไปดูวิธีการหาเงินกันเลยนะครับ ก็ให้เรานะทำการกดติดตั้งแอปนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะติดตั้งให้เราดูคลิปนี้ก่อนนะแล้วก็ดูว่ามันทำงานยังไงเนาะถ้าเราสนใจจริงๆ ก็ค่อยมาติดตั้งทีหลังก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวลิงก์การดาวน์โหลดผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเคนะผมก็จะเปิดแอปนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของหน้าของการถอนเงินนะครับ การถอนเงินก็จะอยู่ที่ 10 บาท 100 บาท 200 บาท 400 บาท แล้วก็ 700 บาทนะครับ ในส่วนของ 25 บาทกับ 250 บาท อันนี้ก็คือถอนไม่ได้นะครับ มันเป็นฟังก์ชันที่มันล่อเราเองทุกคนนะ อันนี้คือ เรานะอย่าไปทำในส่วนของ25 บาทกับ 250 บาทเลยนะครับ ให้เรานะมาทำในส่วนของ 10 บาท แล้วก็ 100 บาท 200 บาท 400 บาท แล้วก็ 700 บาทเนาะ10 บาทกับ 100 บาท 200 บาท 400 บาท 700 บาท นั้นแตกต่างตรงที่ว่า 10 บาทนั้นต้องใช้เพชรเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ ซึ่งนะผมแนะนำให้เราถอนนะ100 บาทขึ้นไปนะเราจะได้ไม่ต้องเสียเพชรนะครับ และก็มันคุ้มกว่านะครับในส่วนของการ ถอนเงินนะครับ มันใช้ในส่วนของเหรียญนั้นน้อยกว่าด้วยตรงนี้นะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับได้แต่ว่าถ้าว่าเราถอนอยู่ที่ 200 บาทนั้นมันก็คุ้มกว่าอีกทุกคนนะ ยิ่งเราถอนเยอะนะเราก็จะยิ่งคุ้มกว่าทุกคนนะครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาเหรียญกับหาเพชรกันนะครับ ในส่วนวิธีการหาเหรียญกับหาเพชรนะครับ อย่างแรกเลยก็คือให้เราใส่รหัสเชิญก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้รหัสเชิญอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็มาที่บ้านทุกคนนะ ตรงหน้าบ้านคือเป็นในส่วนของหน้าของการรับชมวิดีโอนะครับมันจะมีวิดีโอให้เรารับชมนะครับ เยอะมากทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอประเภทไหน ดนตรีนะครับก็มีประเภทดนตรีนะครับเราก็มาฟังได้ เปิดฟังไปแล้วก็รับเงินไปนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของเกมนะ อันนี้คือเป็นในส่วนของเกมทุกคนนะ เราก็มาดูในส่วนของเกมได้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของภาพยนตร์นะครับก็มาดูวิดีโอประเภทภาพยนตร์ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมก็ยังสามารถที่จะรับในส่วนของเหรียญฟรีๆที่มันลอยอยู่ตรงนี้ทุกคนนะที่เป็น 227 บาท 227 บาท ไม่ใช่ทุกคนนะ227 217 เหรียญนะครับ แล้วก็ 215 เหรียญนะครับ แล้วก็กดเข้าไปกดปั๊บเลยแบบนี้นะ เราก็จะได้รับเหรียญเข้ามานะครับ เหมือนครั้งนี้ผมได้รับมาอยู่ที่ 217 เหรียญนะครับ และก็เขาบอกว่ารับคูณ 2 นะ ด้วยการนะกดที่เมนูกดที่เมนูที่เป็นสีแดงอันนี้นะ เรากดเข้าไปปั๊บเลยนะ เราก็จะได้เป็นเหรียญคูณ 2 ก็คือ 217 บวกกับ 217 นะก็เป็น 433 434 นั่นเองทุกคนนะ ก็แต่ว่าต้องแลกด้วยการรับชมวิดีโอ 1 วิดีโอด้วยกันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูวิดีโอต่อไปได้นะครับ หรือในส่วนของกิจกรรมตรงนี้เราสามารถที่จะไปดูกิจกรรมตรงนี้ในส่วนของงานได้เหมือนกันเนาะเราก็ไปกดที่งานนะครับ จะมีกิจกรรมย่อยๆ ให้เราทำนะครับ อย่างเช่นกิจกรรมของการเช็คอินนะครับแล้วก็เช็คอินกดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็เช็คอินวันนี้วันแรกได้รับมาอยู่ที่ 600 เหรียญทองนะครับ ก็ถ้าเราอยากได้คูณ 2 ก็เหมือนเดิมเลย กดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ เราก็จะได้คูณ 2 ไปนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ทุกคนนะถ้าหากว่าทุกคนนะสามารถที่จะเช็คอินได้ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 1 เดือนหรือ 30 วันเต็มๆนะต่อเนื่องกันไม่ขาดไม่สายนะครับ เราก็จะได้รับอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ 60,000 เหรียญทองตรงนี้เลยนะครับ เป็นการรับเหรียญฟรีๆนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นสะสมโชคแล้วก็รับเงินสดนะ ในส่วนของงานนี้เราไม่ต้องทำนะ เขาล่อเราเองนะครับ เขาไม่ได้แจกตรงนี้เนาะให้เราไปทำงานอื่นดีกว่านะครับ อย่างเช่นงานทีปริศนานะครับ กดเปิดไป 5 ครั้งนะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่ 200 เหรียญทองกับอีก 2 เพชรนะครับการเชิญเพื่อนไปนะ อันนี้ผมก็ได้ทำการเชิญไปนะ ก็ผมได้รับมาอยู่ที่ 16,000 เหรียญทองก็กดคำว่าเรียกร้องไปปั๊บแล้วก็ได้รับมาเลยนะผล 16,000 เหรียญทองนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราจะได้รับนะ ต่อไปเราก็ต้องไปเชิญต่อนะครับ ในส่วนนี้คือเป็นในส่วนการขูดบัตรนะ ก็คือเป็นการ scratch นะครับ กดขูดบัตรไป 15 ครั้งต่อวันนะ จะได้รับอยู่ที่ 800 เหรียญทองกับอีก 4 เพชรนะครับ ต่อมาคือการ scratch เหมือนกันคือการวาดเหมือนกันเนาะ อันนี้คือ 15 ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่ 800 เหรียญทองกับอีก 4 เพชรเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็การผูกขาดนะครับก็ 20 ครั้ง กดที่คำว่าที่จะลองแล้วก็มันก็จะพาไปที่ทำงานนี้นะครับ 20 ครั้งก็มีโอกาสรับเหรียญทองอยู่ที่ 800 เหรียญทองกับอีก 4 เพชรนะครับ แล้วส่วนนี้คือเป็นการกด spin นะครับ ก็อยู่ที่ 15 ครั้งต่อวันนะก็เราก็กดที่จะลองไปมันก็จะพาไปที่หน้ากด spin นะครับ ก็จะมีโอกาสรับเหรียญทองอยู่ที่ 800 เหรียญทองกับอีก 4 เพชรเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาคือเป็นการดูวิดีโอนะครับ แล้วก็กดคำว่าดูไปเนาะก็ดูไป3ครั้งจะได้รับอยู่ที่ 600 เหรียญทองกับอีก 6 เพชรนั่นเองนะ แล้วก็ดูวิดีโอเช่นเดียวกันนะผมนะ2ครั้งก็อันนี้คือไม่ได้รับเพชรแต่ว่าจะได้รับอยู่ที่ 200 เหรียญทองนะครับ แล้วก็งานนี้คือเป็นงานรับเหรียญทองโดยการชวนเพื่อนหรือการโปรโมทแอปพลิเคชันนะครับ จะได้รับอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ 100,000 เหรียญทองนะครับ และก็จะมีโอกาสรับเพชรอยู่ที่ 50 เพชรนะครับ วิธีการก็กดคำว่าไปเชิญนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดคัดลอกเนื้อหานะครับ แล้วก็ส่งไปยังเพื่อนนะครับ หรือถ้าเราอยากได้เพชรนะครับ ตรงนี้เนาะก็คือนะเราต้องทำภารกิจนะครับ ผมภารกิจมันจะมีภารกิจของการเชิญเนาะซึ่งนะภารกิจยังไงบ้างเนาะก็คือว่าเมื่อเราแชร์ลิงก์ไป มีคนดาวน์โหลดแอปนี้ผ่านลิงก์ของเรา เราจะได้รับอยู่ที่ 16,000 เหรียญทอง และก็ถ้าหากว่าคนที่เขาดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานั้นในวันนั้นเขาได้ทำการรับชมวิดีโอนะครับ แล้วก็รับเหรียญทองเป็นทั้งหมดอยู่ที่ 10 ครั้งใน 1 วันนะครับ เราก็จะได้รับนะรางวัลเป็นเพชรตรงนี้นะครับ 50 เพชรด้วยกันนะครับ อันนี้คือภารกิจของการรับเพชรนะครับ แล้วก็นับต่อมาคือนะ 84,000 เหรียญทองตรงนี้จะได้รับก็ต่อเมื่อนะครับ เพื่อนสะสมนะ เพื่อนเล่นแอปนี้นะครับ 3 วันนะ แล้วก็ดูวิดีโอ 10 ครั้งต่อวัน ติดต่อกัน 3 วันติดต่อกันเนาะ เราจะได้รับเหรียญทองทั้งหมดอยู่ที่ 84,000 เหรียญทองเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเยอะมากนะ แต่ว่าเราต้องไปทำการเชิญเพื่อนด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดคำว่าสำเนาตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะคัดลอกรหัสเชิญนี้ไปส่งไปยังเพื่อนของเรา ให้เพื่อนของเราใส่รหัสเชิญนี้ให้แก่เรานะระบบก็จะได้รู้ว่าคนนี้เป็นคนที่เราเชิญมานะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการเชิญนะครับผมนะ พอเรามีแล้วเราก็มากดถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกนะ ถ้าเรามีเหรียญอยู่ที่เท่าไหร่นะ แล้วก็มีเงินกี่บาทตรงนี้เราก็มาเลือกการถอนเงินได้เลยนะครับ เหมือนอันนี้ของผมก็สามารถถอนได้แล้วแหละนะอยู่ที่ 100 บาทนะครับ แต่ว่าผมตอนนี้ผมขอไม่ถอนอีกนะครับ ใช้เวลาในการถอนเงินกี่วัน ใช้เวลาในการถอนเงินนั้นนะสามารถถอนได้ 1 ครั้งต่อ 1 วัน แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 1-7 วันด้วยกันนับเงินก็จะเข้ามาเนาะจะใช้เวลา 7 วันในการโอนเงินไปยังบัญชีของคุณ ในกรณีที่เป็นวันหยุดระบบจะเลื่อนไปเป็นวันแรกของการทำงานโดยอัตโนมัติหลังจากวันหยุดนะครับ ก็คือไม่นับวันหยุดเนาะในส่วนนี้ 7 วันนี้นะครับผมนะโอเคนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้มาอัปเดตแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า CoinTube นะครับสามารถที่จะหาเงินได้จริงเนาะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนถ้าเกิดว่าใครดูแล้วแล้วก็เกิดมีความสนใจอยากเล่นนะก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ